สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม วันนี้วันที่ 11 ตุลา 2566 นะครับ มาเปิด เขาเรียกอะไรนะ ฮะ
ปิดระแวง
เนี่ยเขาเปิดเรียกเปิดอะไรนะ
เปิดประตูน้ำ
ประตูน้ำท่อระบายประตูน้ำระบายบึงบรเพชรนะครับผม นี่ ก็จะอยู่นะประมาณนี้นะครับ พวกตกก็จะเยอะมากนะครับผม
เต็มเลยเนี่ยเริ่มมากันเลย
บรรยากาศเริ่มร่มรื่นนะครับ ก็เริ่มมากันแล้ว
โคนเราเนี่ยนะ
ฮะแจ๋วเลยนะ อย่างเงี้ย นิ้วไปที่ <laughs> เนี่ยตามเข้าไปน่ะ โอ้ย <laughs>
ปลาก็ม่วน
ตามเข้าไปดิลูก มาเริ่มทยอยมานะครับ นี่ เบ็ดตะแวงนะครับ ตอนนี้ แต่ละคนก็เตรียมพร้อมนะครับผม ได้ไม่ได้ไม่รู้วันนี้ ครับพอแดดเริ่มร่มก็เริ่ม วิทย์กันแล้วนะครับผม แต่ว่าเบ็ดพี่คนนี้ใช้ได้นะ ดูการลงน้ำดีฮะนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บรรยากาศ
เล่น
ยามบ่ายยามเย็นนะครับ
108 ฟุตขึ้นหมดเลย
นะ
คันยาวทั้งนั้นเลย
ไม่เล่นไซส์ใหญ่เล่นคันท่อนหนึ่งใช่ป่ะ ท่อนเดียว
นะครับ ตอนนี้ก็ วางแข่งกันวิทย์อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อคืนว่า ได้ปลาบึกตัวใหญ่นะครับผม กลางคืนเราก็ไม่ได้มาเนาะ มาสนุกเลย เฮ้ย เอาแล้วติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว โอ้ ตัวเล็ก ตัวเล็กนะฮะ เอา ปลากระลี่ ตัวเล็กนะครับผม เฮ้ยติดดีนะ เกมอีกแล้วนิวเกมอีกแล้วเกมติดอีกแล้วปลา
ต้องเคยเห็นคน ลง
นะครับมุมตกเบ็ดนะครับผมก็มีกันเยอะนะครับ ก็ ต้องวัดดวงนะครับว่ามีตัวไม่มีตัวนะครับแต่ตอนนี้น้ำ เห็นไหมครับตรง ท่อระบายนู่นนะครับ ท่อหลังเปิดอยู่นะครับผม ปลาหลากหลายก็จะออกมานะครับเมื่อคืนเขาว่าได้ปลาบึกใหญ่นะครับ ปิงไง ปิงเยอะไงในคือมึงไง บรรยากาศก็ร่มเย็นนะครับ
บางแกเห็น
ฝนก็จะตกนะครับณเวลานี้ มาดูกันนะครับว่าจะมีติด มาขึ้นนะครับแต่ยังไม่ติดนะครับผม เอาแล้วติดแล้ว โอ้หลุดแน่เลยเมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อกี้ติดเลยเห็นนะ
ไปหล่อมัดรอเลย
นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังลำเลียงลงมาแล้วนะครับ บรรยากาศเริ่มดีแล้วนะครับผม โอ้บรรยากาศได้เลยนะ ตอนนี้ปลาจะขึ้นมารับฝน
ปรากฏต้องตกเหมือนบ้านเรา มัน เดี๋ยวปุ๊บ รอแป๊บนึงโหวัดหนึ่งมาเลย ชั้นเขียวผมอะแป๊บนึงมาเลย หนูว่าหนูตกปลาปลอม
นี่กำลังตวัดกันนะครับผม
ฮะ
ติดเลย
อันนี้ปลาปลอมไม่มีอ่ะมีตีปลาปลอมไม่ใช่กูตกปรากฏกูมันตีเล่นใช่ไหม
เฮ้ยคันนี้ติดว่ะ
แต่น้ำลงกูตกปรากฏ
นะ น้ำกำลัง
ตกไอ้ครั้ง
ในครั้ง
ตกหอยหอยกันอยู่ นะช่วยใช้นี่
เมื่อคืนได้เอาได้ปลาไอ้บึกไง
ฮะเขาบอกเขาโดนปลาอะไรก็ไม่รู้เห็นตัวแล้ว
เมื่อคืน
แบงค์บอกนู่นดึงไปนู่นสะพานนู่นพันไปตีสะพานโค้งเสาสะพานนู่นแปะนู่นโค้ง
ไง
มาแล้ว
ดึงโค้ง เอาเรือมาดึงก็หลุด
อ๋อ อ๋
โคนหัวเนี่ยนู่นปล่อยยาวไปสะพานตามไปนู่น
อ นะ แล้วเอาได้ไหม
แบงค์บอกคันนี่โค้งเป็นเสารูปเสาสะพานโอบอย่างนี้
อ๋อเยอะใหญ่แน่เลยนะ ครับ โอเคครับลงเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งนะครับผม เฮ้ยเอาแล้ววะ อะไรวะ ติดต่อไง
มาแล้วฝนมันแรงแล้ว ปลามาพร้อมฝนแน่นอนเลย
เปลี่ยนแนวไหม เปลี่ยนแนวไหม เขาเดินเปลี่ยนแนวไหมพี่กว่านั้น ติด
นี่มันโน่นเลยเกาะโน่นเลย
เรียบร้อย
โอ้สั่งละ เอาแล้ว
มันเป็นหลายตัวด้วยไม่น่าออกง่ายๆเลย
เราโอ้โหเลยอะ
แม่ที่หนูกะจะตีกระสุนผมกะจะตีมันแล้วนะ แต่ไม่เอาหรอก
นี่ใช้ตีด้วยกันมันก็ได้
เออ
กระสุนมันไม่อยู่น้ำแรงขนาดนั้นหรอกมันอยู่มันนี้ เพราะว่าตัวมันไม่ค่อยใหญ่เนี่ย ดักกินลูกปลาลูกปลาวิ่งอยู่ยังไงไม่ได้มันปลิวหมด
ตีข้างกระสอบ
เนี่ย
แล้วก็ดำหัว
เฮ้ยเอาออกได้วะ
นอนกินหัว
ออกได้วะ
ออกได้
ออกได้นะ
โชคดีเลยออกได้
โชคดีไปนึกว่าป่าติดทีแรกอ๋อ
โชคดีไปวันหน้าจะเจอกันใหม่
ฝนตกแล้วเหรอเนว
ใช่ตกแล้ว
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายปลาเลย
ฮะ
ยังไม่ได้ถ่ายปลาเลย
เออ อะไรเอ่ย
นั้นพี่ขี่เรือมากับพี่บิวเหรอ
เออได้ไอ้ จีน4 โลกว่า เมื่อคืนก็ได้บึกไปแล้วก็ไม่ได้มา แต่ว่าหลังเราต้องหาเบ็ดอย่างนี้มาร่วมแจมมาเขาละมั่งละนะ
แพง
ไม่เท่าไหร่แล้ว ราคาเบาๆก็มี
เออ
ดีเลยคัน
น้ำมันออก
เดี๋ยวต้องหาแหล่งซื้อหน่อย บอกเขาเลยชุดตกปลาบึก ประมาณ2-3 พัน อยู่ ยังต่ำๆนะ
มีเบะผมไม่รอบตกแล้วบุก
ที่มีรอกใหญ่ดีสุ่มมาบาทเดียวได้รอกอันยิ่งใหญ่
กำลังดึงกันอยู่เรื่อยๆครับผม
ตกอย่างนี้ตกทิ้งเลย ตกตกอีกแล้วตกใช้เหยื่อตก
นี่กำลังทำเบ็ดอยู่นะครับผม ต้องไอ้หนุ่มนะไปนะปลาจะเยอะ เขากำลังนิ่งน้ำอ่ะ
ตรงนี้ปลากินเยอะ
ตีไปไหนอะ ฮะ ไปไกลหน่อยดิ ฮะ นี่ครับผม
ได้ปลา
ได้ปลาครับได้ปลาครับผม เอาแล้วอันนี้จุดตรงบ้านเรานะครับผม ปลาอะไรเอ่ย
ตรงนั้นน่ะปลาขึ้นเยอะ
ปลาอะไรเอ่ยปลาทับทิม
ไม่น่าเชื่อมีปลาทับทิมนะพี่เนาะ
ปลาอะไรอ่ะ
แต่แม่เด็กคนนั้นโชคดีได้ปลาทับทิมอีกอะ
ปลาอะไร
ปลาบู
ปลาบู โอ้ ปลาบู นี่ครับผมก็อยู่ตรงหน้าบ้านเรานะครับ เด็กๆก็ตกเบ็ด
ตรงนั้นหญ้าเยอะ
นะครับได้ปลาบูขึ้นมานะครับกับตัดภาพมาตรงที่ตรงบ้านเรานะครับผม
ผมบอกบางเกิดเขียว
ก็จะเป็นเด็กเบ็ดธรรมดานะครับ โอ้ ได้เยี่ยวแตกอีก
จะเยี่ยวอีก งานที่รถเองแล้วเนี่ย
นี่มานี่ดิ เออแรงเลย เปิดไปดิ เออโอ้ ปลาอย่างนั้นก็พอดีแน่